อะไรนะ หมายความว่าไงครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ การที่คุณต้องหมุนรอบตัวเอง7ครั้งค่ะ อะไรอ่ะ อันนั้นมันอะไร ไอเกมมัน slow motion มันเกิดอะไรนั่นคืออะไรนะ คุณได้ยินฉันไหมคะ โอเคโอเค ได้ยินแล้ว7ครั้งค่ะ พูดพร้อมกันนะคะ7ครั้ง ไอ้หนู อย่านะ ไม่ เรื่องราวสยองขวัญนนี้ถือว่าเป็น short horror adventure ที่ถูกกล่าวถึงว่าการติดอยู่บนขบวนบนรถไฟนั้นเป็นอย่างไร สูญเสียความทรงจำและเรื่องราวต่างๆนั้นก็ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน ผมได้อ่านเรื่องราวเหล่านี้บนโลกอินเทอร์เน็ตและคิดว่ามันไม่เป็นความจริง และเกมนี้มันก็พุ่งเป้าเข้ามาหาผมและก็บอกว่ามินิแจมที่47เขาขายก๋วยเตี๋ยว อยากทราบว่าคุณอยากจะได้สักชามไหมที่ตึกซี แปลมัวครับคุณ เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะ ตอนนี้พวกเรานะครับกำลังอยู่ในขบวนรถไฟที่ น่าจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แต่ว่า เราอยู่กันในช่วงเวลาที่ดึกดื่นนะครับ ดูจากสภาพข้างนอกแล้วมันมืดมากนะฮะ เราก็รับบทเป็นพนักงานบริษัทนะครับ น่าจะทำ OT นะฮะ เพิ่งจะเสร็จงานกลับบ้านแน่เลยนะครับ ดูทรงแล้ว ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือการที่เราต้องหาทางเดินไปเรื่อยๆมั้งนะฮะ ตรงนี้ผ่านไม่ได้ ประตูมันไม่ให้เปิดอ่ะ อ๋อ มันไปไม่ได้นะครับ นี่แล้วคนนี้ลุงนี่ใครเนี่ย สวัสดีครับลุงครับ เอาลุงนอนนี่ฮะ ลุงสวัสดีครับ ลุงนอนนะครับ ลุงตื่นมาคุยกันหน่อยครับ ผมเหงา อย่ามายุ่งกับลุง ลุงจะนอน อ๋อโอเคโอเค ปล่อยแกนอนไปนะครับ น่าจะเป็นคนไร้บ้านนะคนนี้ โอ้ย ใครเนี่ย สวัสดีครับ คุณน้า บ้าจริง ไฟแช็กมันไม่ติดอ่ะ โอ้โหเฮ้ย จะสูบบุหรี่สักหน่อยมันไม่ติดอ่ะ โอ้โห ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อย่าสูบบุหรี่นะครับ การสูบบุหรี่เป็นการทำลายปอดนะฮะ ไม่ควรนะฮะ อุ๊ย ใครอะเด็กผู้หญิง หนู กดคุยนะครับ หนูแม่อยู่ไหนลูก แล้วทำไมมันวิ่งคนเดียวเนี่ย 1 2 ผูกเชือกรองเท้า ฮะ คืออะไร หนู 3 4 ล็อกประตูด้วย อะไรอะ 5 6 อย่าลืมซ่อมด้วยนะ ฮะ 7 8 อย่าไปสายล่ะ เดี๋ยว มันก็ต้องมี 90 ใช่ไหม 90 คุณไม่ใช่เพื่อนของฉัน หืม หนู แม่อยู่ไหนลูก ทำไมปล่อยให้เด็กผู้หญิงมาวิ่งเล่นคนเดียวบนรถไฟ งง อุ๊ย ผมว่าเริ่มจะไม่ดีแล้ว เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง หนูรู้จัก พี่สาวที่อยู่ข้างนอกไหม ไม่กล้าไปว่ะท่านผู้ชม <laughs> ผมรู้สึกไม่ดี เดี๋ยวนะ เต็มจุกนะ ถ้าใช่ขึ้นมานี่ยุ่งเลยเนี่ย คุณครับ <laughs> คุณครับ อุ้ย อุ้ยอ้วกแตกอ้วกแตนเลยเหรอ อุ้ย คุณรีบไปดีกว่าครับ ไม่อยากยุ่ง <laughs> ผมกลัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรเงยหน้าขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่ผมไม่เอานะ คุณปู่เหรอคุณปู่สวัสดีครับ ไม่นะ กระดาษนี่มันไม่เหมือนกัน ฮะ คืออะไรอ่ะลุง เธออยู่นี่นี่เองไว้ไอ้หนุ่ม ทำไมเหรอครับ แล้วเธอเคยเห็นหนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดของฉันไหมล่ะ ฉันตามหามันอยู่ตลอดเลยนะ ทุกที่เลย แต่มันก็ไม่เจอ ถ้าเกิดว่าเธอตามหามันเจอแล้วก็ อย่าลืมที่จะนำมันมาให้ฉันด้วยนะ ไอ้หนู ไอ้หนุ่ม คืออะไรอ่ะ เขาต้องการอะไรอ่ะ ประตูมันล็อก แล้วผมต้องเดินผ่านผู้หญิงคนนี้ดิพี่สาว พี่สาวอย่ากินผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่เป็นตัวอะไรหรือว่าพี่เป็นผีหรือว่าอย่ามาหลอกผม <laughs> ผมจำได้ครับหนังสือพิมพ์จะอยู่ ที่ผู้ชายคนนี้ สวัสดีครับ คุณลุง โอ้เฮ้ ไอ้น้องชาย ฉันไม่ได้เห็นว่าเธออยู่ที่นี่นะ นี่มีบางอย่างที่นายต้องการใช่ไหมใช่ครับ ใช่ผมต้องการฮะ อ๋อโอเค นายน่าจะต้องการหนังสือพิมพ์ของฉัน ดีเลยดีเลย เอาตามนั้นละกัน ฉันจะให้นายได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันก็จะไม่มีอะไรห่ม แล้วฉันก็จะหนาวตายนะ ได้เลยครับ คุณลุง ไม่มีปัญหาฮะ ขอสักอันได้ไหม เธอต้องการหรือเปล่าล่ะ เอาครับอุ้ยได้มาแล้วนะฮะ หนังสือพิมพ์ ได้มาแล้ว ทีนี้ก็ยังไงก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะไอ้หนุ่ม ขอบคุณนะครับ ได้หนังสือพิมพ์มานะฮะ ทีนี้ก็น่าจะวิ่งกลับไปหาคุณปู่ นะครับ คือเราไม่รู้ครับว่าทำไมเราต้องทำภารกิจอะไรบนรถไฟด้วยคือผมงงเหมือนกันนะฮะ ก็ตามท่านผู้ชมมาเหมือนกัน เขาไม่เดินเราก็เดินนะ นี่ไงหนังสือพิมพ์ที่ฉันเจอแล้วที่เธอถืออยู่นี่ไง แน่นอน น่าจะเป็นเล่มที่ฉันกำลังตามหาอยู่พอดีเลย ขอบคุณมากๆนะไอ้หนุ่ม ขอบคุณมากจริงๆ เอานี่ไปซะ รับไปนะครับ lighter นะครับ ไฟแช็ก ฉันไม่น่าจะจำเป็นต้องใช้มันแล้ว เพราะว่าอายุก็มาก สูดลมสูดควันเข้าไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะ ยังไงก็ตามดูแลสุขภาพด้วยนะไอ้หนุ่มโอเคครับคุณปู่ <laughs> เขาไม่ได้พูดนะเราพูดเองหมดเลย คุณน้าฮะผมได้มาแล้วครับ เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้ไฟฉายที่นายถืออยู่อ่ะขอยืมหน่อยได้เปล่า ฮะ ได้เลยฮะได้เลย นี่มันใช่เลยอันนี้แหละใช่เลย กลิ่นนี่มันใช่เลย <coughs> ไอ้หนู นายรู้หรือเปล่าว่านี่อาจจะเป็นบุหรี่ม้วนสุดท้ายของฉันแล้วก็ได้นะ เอาเหรอครับ ฉันอาจจะต้อง เกษียณอายุตัวเองจากการทำงานด้วยเหมือนกันน่ะ อ๋อ ยังไงฮะเนี่ย หลังจากนั้น นี่ก็อาจจะเป็นขบวนสุดท้ายที่ฉันจะได้นั่งก็ได้นะ ฉันก็จะได้กลับไปหา ครอบครัวของฉันได้กลับไปหาที่บ้านเกิด และดูนี่สิ รูปภาพนี่นะ เป็นสุนัขของฉันเองคือน่ารักใช่ย่อยใช่ไหมล่ะ มันชื่อว่าปุ๊กปุ๊กนะ ปุ๊กปุ๊กนะฮะเติมเอง ยังไงก็ตามนะไอ้หนุ่ม การสูบบุหรี่มันก็ไม่ดีอะนะ แค่นิดนึงก็อาจจะทำลายสติปัญญาของนายได้เลยนะไอ้หนู แล้วก็ ผู้หญิงคนที่ป่วยคนนั้นอ่ะนะที่อยู่ขบวนระหว่างสองคันนั้นอ่ะนะ อ่ะฮะ เธอได้ทิ้งบางสิ่งเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะ แล้วก็ฉันเห็นนะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นได้เอามันไปด้วยละ อ่ะฮะ และถ้าเกิดว่า เธอต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนั้น ยังไงนะยังไงก็ตามนะไอ้หนู ก็ใจเย็นๆค่อยๆทำก็แล้วกัน นะฮะ take it easy นะครับค่อยๆทำแต่ไม่รู้ว่าตะกี้ผมแปลถูกหรือเปล่านะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรแสดงว่ามีปริศนานะครับในรถไฟขบวนคันนี้แน่นอนเลย Hi Mister นะครับ สวัสดีค่ะคุณพี่ชาย คุณอยากที่จะได้ สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นทิ้งเอาไว้ใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะแต่ว่าคุณต้องตอบคำถามของหนูนะคะคำถามหนึ่งก่อน คำถามอะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้หนูอย่ามาเล่นตุกติกกับพี่นะพี่ไม่โอเคจริงนะพร้อมแล้วหรือยังคะนี่เลย ทางไหนกันแน่คะที่คุณคิดว่ารถไฟจะวิ่งไป ทางไหนเหรอ ทางทิศตะวันออกทิศตะวันตก ซ้ายหรือขวาวะท่านผู้ชม ผมเองก็ขึ้นรถไฟไม่บ่อยด้วยประเด็น <laughs> นานมาแล้วที่ขึ้นอ่ะ ถ้าประตูอยู่ทางนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมถ้าประตูอยู่ทางนี้ รถไฟก็ อาจจะวิ่งไปทางนี้ <laughs> ใช่เหรอจำถูกวะ <laughs> หรืออาจจะวิ่งไปทางนู้น แต่ปกติคนก็น่าจะขึ้นด้านหลังป่ะ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นทิศตะวันตกแล้วกันอ่ะผมเลือกเป็นทิศตะวันตกแล้วกัน เอ๊ะทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ ฮ่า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 ผิดแล้วล่ะค่ะ มันเป็นแค่คำถามหลอกลวงนะคะ พวกเราก็ไม่ได้วิ่งไปทั้งซ้ายหรือว่าขวานะคะ เดี๋ยวนะ อะไรนะ นี่ แล้วสรุปก็คือมันกำลังจะไปไหนกันน่ะ อ๋อ คุณนี่ตลกจังเลยนะคะ คุณพี่ชาย คุณไม่ควรจะรู้หรอกนะคะ และคุณก็ไม่อยากจะรู้มันด้วยหรอก ว่าที่ที่คุณกำลังจะไปนั้นไปที่ไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย รถไฟขบวนนี้ก่อนที่คุณจะขึ้น คุณไม่ได้คิดเหรอคะ ว่าคุณจะไปที่ไหนกัน เอ๊ะ มันยังไงเนี่ย ตั้งแต่ที่คุณตอบคำถามของฉันที่นี่ อ่ะฮะ ได้ยามานะครับขวดยา มันจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปให้เธอในเร็ววัน กับผู้หญิงคนนั้นนะคะ คุณพี่ชาย เธอนั้นค่อนข้างจะป่วยหนัก อาการไม่ค่อยดีนะคะ อู้อู้อู้ผูกเชือกรองเท้า 5 6 ซึมด้วย 7 8 อย่าไปสาย 9 10 คุณไม่ใช่เพื่อนของฉัน อะไร ให้ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม ให้แล้วฮะ โทษนะคะ คุณพบยาของฉันน่ะ อ๋อเป็นผู้หญิงปกตินะครับ ดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ นะฮะ ดี คุณดีขึ้นผมก็ดีใจฮะ โทษนะคะ คุณเป็นคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว นี่มันผิดทั้งหมดเลยนะ อะไรเหรอ ผิดอะไรฮะ คุณไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เอ้า ฟังนะคะ คุณต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า ตามฉันมาค่ะ เอ้ย เดี๋ยว คุณ หมายความว่าไง หมายความว่าไงฮะ เอ้า เราก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านนี่ ออกวิ่งไปไหนละ ไปไวเกิน คุณ ผู้หญิง เอาไม่มีใครอยู่เลย อุ๊ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม แย่ละ ท่านผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ทำไมมันมืดอ่ะเอ้ย อะไรตรงกำแพง อะไรอ่ะ มันอยากใหญ่เลย คืออะไรเนี่ย รถไฟขบวนล้างเหรอ รถไฟผีสิง หรือเอ้ยอุ้ยอะไร อะไร อะไร คืออะไร อะไรอยู่ตรงหน้า อ๋อไม่ใช่ โอ้ยตกใจ มันไปไม่ได้ มันเปิดไม่ได้ ฮัลโหล เอ้า คืออะไรครับ อุ้ย ใครอะ ใครอะครับ เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้หนู ฮิฮิฮิคุณคะ คุณพี่ชาย อุ้ย อย่า ตัวอะไรอะ เฮ้ย แมงมุมเหรอ อย่านะ ไอ้หนู ลูก เร็วๆค่ะ เข้ามาข้างใน โอ้ อะไรอยู่เนี่ย โอ้ เกือบโดนแล้วเนี่ย โอ้ นั่นมันใกล้มากเลยนะคะ โอ้ คุณเกือบจะเป็นอาหารของเธอไปแล้วอะ ฮะหรืออาจจะแย่กว่าหมายความว่าไงแย่กว่าคุณเป็นอีกตัวนึงเหรอหรือยังไง ฮะ ฟังนะคะขอบคุณมากนะคะก่อนอื่นเลยขอบคุณที่ช่วยชีวิตหนู ขอบคุณที่ช่วยชีวิตดิฉันไว้นะคะแต่ว่า คุณจำเป็นต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เพราะรถไฟขบวนนี้น่ะมันไม่ได้จะพาคุณกลับบ้านนะคะ อะไรนะ หมายความว่าไงครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการที่คุณต้องหมุนรอบตัวเอง7ครั้งค่ะ เดี๋ยวนะครับ เอาประเด็นแรกก่อนหมายความว่าไงฮะขบวนนี้ไปไหน คุณได้ยินฉันไหมคะโอเคได้ยินแล้ว7ครั้งค่ะพูดพร้อมกันนะคะ7ครั้งโอเคครับ7ครั้ง อย่าลืมนะคะ7ครั้ง ดูเหมือนว่านี่น่าจะเป็นจุดที่ฉันต้องหยุดแล้วอะค่ะ หยุดไปไหนครับ เดี๋ยวคุณผู้หญิง แล้วบางทีพวกเราอาจจะได้เจอกันอีกยังไงก็โชคดีนะคะ จำไว้นะคะ7ครั้ง เดี๋ยวคุณผู้หญิงเอาหายไปเลย แล้วรถไฟมันวิ่งอยู่แล้วคุณลงไปเลยเหรอไม่ปกติแล้ว นะ7ครั้งก็หมุนแล้วครับ7ครั้งเหรอถ้าหมุนมันก็ได้หมุนเนี่ยแค่แบบนี้ดินะเอาใหม่1 2 3 4 5 6 7ใช่ปะ เอาไม่ได้วะท่านผู้ชม ไม่ได้วะ เอาใหม่1 2 3 4 5อ๋อได้เฉยเลย หมุน7ครั้งเอาออกได้แล้ว เอามันเหมือนอยู่ในภวังค์หรืออะไร เอ้ยโอ้ยปวดหัวเมื่อคืนแฮงเยอะไปหน่อยทำโอที เกิดอะไรขึ้นครับ เอาได้แล้วเอาประตูเปิดเดี๋ยวนะขอเช็คหน่อย เฮ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะมันเป็นเหมือนกับมิติหรืออะไรสักอย่างอะครับ ไปไม่ได้นะครับ มันให้ feel เหมือนแบบ Spirit Away อ่ะใครเคยดูบ้าง นะผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ว่า กลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านกันไอ้หนุ่ม อย่าลืมนะคะหมุน7ครั้งค่ะ จบแล้วเนี่ย ไวมากขอบคุณที่รับชมครับท่านผู้ชมมาไวไปไวสวัสดีครับ
I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way